สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ เลขเรียงมหัศจรรย์นะครับ ก่อน จะไปชมก็ มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลังนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ จาก เลขเรียงมหัศจรรย์นะครับ เดี๋ยวเรามาทำสูตรกันนะครับ นี่ครับ ที่เราทำมานะครับเอาตัวเด่นมาตั้งแล้วก็จับคู่กันมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาถึงขั้นตัดด้วยแต้มนะครับ ตัดด้วยแต้มนะครับ สังเกตว่าแต้มเด่นเราจะมี แต้ม0แต้ม1แต้ม2แต้ม3นะครับ แล้วเราก็มาลุ้นกันนะครับ ลุ้นที่แต้มกันว่าจะแต้มงวดนี้ จะมาไม่มานะครับ ก็ สิ่งที่ เราทำไว้นะครับ มันก็มาดีอยู่แล้วนะเลขโครงสร้างของเรานะครับ โครงสร้างของเราด้านบนนี่ครับ มันมาอยู่แล้ว แต่ตรงนี้ว่าเราจะตัด ยังไงให้มันเหลือน้อยลงนะครับ ที่ตัดมานี่ครับ ส่วนตัวดับนี่ก็มีไว้ให้ชมนะครับ แต่ จริงๆเราก็ไม่อยากจะตัดนะครับ ไม่ได้ตัดนะครับ เพราะมันจะเสียโอกาสนะครับ แต่ใครจะนำไปใช้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าดับ ผ่านอยู่ ดับได้ดีอยู่นะครับ ผลที่ดับที่สติเรามีนะครับ ก็อย่าง ดับบนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ดับยาวมา มีสะดุดนะครับ แล้วก็มาสะดุดงวดนี้ งวด39ก็งวดที่ออก04งวดที่ออก04ก็ผ่านนะครับ สูตรดับนะครับ ผ่านทั้งสูตรเด่นสูตรรองนะครับ สูตรดับ ผ่านหมดเลยนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางนะครับ ไม่ใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าพลาดแล้วก็พลาดเลยนั่นแหละนะครับ คลิปนี้ก็เอามาดูนะครับมาดูตัว ตัดด้วยแต้มเด่นกันนะครับก็ดูนะครับ ไว้เป็นแนวทางไว้พิจารณาก่อนใช้นะครับก่อนนำไปใช้นะครับ เพราะตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ขอให้ทุกคนนำไปใช้ก่อน ก็นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับช่องอื่นๆนะครับที่เขามี ตัวเด่นนะครับ ก็ เปรียบเทียบกันดูนะครับ ช่องนี้ เพราะว่าเรา จากสถิติเรานะครับ จากสถิติเราก็ ตั้งแต่ นะครับลากยาวเลยครับตั้งแต่งวดที่1นะครับงวดที่1ลากยาวนะครับงวดที่1แล้วก็มาถึงงวด ล่าสุดเลยครับงวดที่1 46งวดที่79นะครับ79งวดที่แล้วก็มาที่0นะครับออก มาที่0ออก04นะ ส่วนงวดที่มันสะดุดก็มีกี่งวดนะครับ79งวด1 2 3 4 5 6 79งวดหลุด6งวดนะครับ ก็ถึงบอกว่า สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับก็ได้โปรดพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ สูตรเราก็นำมาสูตรเรามีสูตรเดียวนะครับสูตรเดียวที่ทำให้ ได้รับชมนั้นสูตรเดียว แต่การ ตัดด้วยแต้มนี่ก็ ตัดด้วยแต้มนี่ครับตัดเพื่อให้มันเหลือน้อยลงแค่นั้นนะครับ ก็ หรือ ใครมีแต้มที่เด่นมีตัวเด่นก็ นะครับมีตัวเด่นก็มาจับเอา ใน ชุดโครงสร้างได้เลยครับสมมุติมีเด่น5เด่น4หรือเด่น5นะครับก็ มาดึงตัวที่มี4มี5ดึงออกไปก่อนนะครับ ก็ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มาฝากเป็นแนวทางแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นการสรุป เลยนะครับ หาตัวเด่นมาดึงสรุปกันอีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ